เปิดภาพมายายก็สิมาเปิดผักคันจองที่ปิ้งไว้ อันนี้บักเขือตาเพิ่นเอาไปแล้วหน่วยหนึ่ง เพิ่นเลยจ่งไว้ให้ยาย นี่ ยายสิเปิดผักคันจอง ยายพันไว้อย่างดี ปิ้งอ่อนๆ นี่ นี่พี่น้องจ๋า นี่ เรียบร้อย ยายก็สิเอาใส่จานเลยจ้า กินกับป่นจ้า อ่อนอัวลัว นี่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ปิ้งเอาจั่งหอมพี่น้องจ้า เรียบร้อย ของกินกับป่นยายจ้า นี่ป่น หลังจากที่เฮาเฮ็ดแต่เช้า ใส่บาตรเรียบร้อย ยายก็สิกินกับป่นนี่ ตำพริกหยาบๆ หน่วยโคโลเคเลพี่น้องเอ๋ยนี่ ยายขั่วใส่หัวหอม ขั่วหัวหอมนำกันกับพริก นี่ พริกยังเป็นหน่วยโคโลเคเล ทั้งเขียวทั้งแดงพี่น้องจ้า ตำหอมใส่นำหยาบๆ ตาเพิ่นกินไปแล้วเลยเหลือส่ำนี้ ยายก็สิมากินอีกบาดนี้ กับผักเน้นๆ นี่แหละจ้า มีหน่อไม้ต้ม ผักคันจอง มะเขือเผา ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า